เย่สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมโกกุ้งคนเดิม วันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้า ถ้ำสระญวนทอง โอเค วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม เข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในถ้ำกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำพร้อมๆกันเลยครับ ไป พอดีมาเจอพี่เขา คนในพื้นที่ครับวันนี้มีคนนำทางเข้าไปครับ ไม่เงียบเหงา สถานที่แห่งนี้ก็เคย เป็น <coughs> ที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ ที่ดังๆก็คือเรื่อง The Beach นะฮะ พี่เขาเล่าให้ฟัง
เป็น10 เรื่องเลย
โอ้เป็น10เรื่องแล้วนะฮะ โชคดีครับวันนี้ <laughs> เจอเจ้าของพื้นที่ โอเคจะดูตรงนี้กันหน่อยนะฮะ เดินขึ้นมานิดเดียวก็หอบแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวตามพี่เขาขึ้นไปด้านบน <coughs> รู้สึกเย็นสบายมากครับท่านผู้ชม เข้ามาบริเวณปากถ้ำ โอ้
มาทางนี้นะ
อ๋อ
ขึ้นมาทางนี้
มาได้สองทางเลยนะ
ทาง
นี่ครับ สามารถขึ้น ทางด้านโน้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโอ้มีคนมาใช้เบอร์กัน <laughs> นี่ครับ เดินต้องระวังนะครับ ถ่ายซีซัวลื่นลงไปข้างล่างเรียบร้อย <laughs> นี่ครับสูงนะไม่ใช่ตื้นๆ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ เสียดายครับวันนี้ลืมมาไฟฉายมาครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เห็น
น้ำตรงนี้ตัวเอง เป็นวังน้ำ
เดี๋ยวพี่ก็พาไปดูวังน้ำนะครับ
มันเคยแห้งน้ำตรงนี้
นี่ครับ
มันเคยแห้งเลยครับ
โอ้โห ยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ตรงนี้ พี่ก็บอกว่าน้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ มีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ
เราข้างอยู่นะ
นี่ครับเป็น บึกน้ำเล็กๆแล้วก็จะมีหินงอกหินย้อย ลงมา โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยครับ จุดนี้ ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ ตอนที่ มีการมาถ่ายทำภาพยนตร์เขาก็สร้าง เป็นสะพานไม้เป็นทางเดินขึ้น มืดนะครับลืมมาไฟฉายมา เสียดายเลย <laughs> ลืมได้ไงวันนี้ ดีครับพี่เขามีโทรศัพท์ ส่ง แสงสว่างให้บ้าง อุ้ยจริงๆสวยเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ ว้าว
ตรงนั้นมันเป็นงอป่าบุกสมัยก่อน
นี่นะครับ อ๋อ
หมอตัวหน้าวังป่าบุก
จุดนี้ พี่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าวังปลาบึกนะครับ ตรงนี้มีฝรั่งเคยมาดำแล้วนะครับ แต่ เชือกกี่คดแล้วเนาะ
สามสี่คด
เชือกว่าว 3-4 ขดนะครับยัง
ไม่ถึง
ลงไม่ถึงก้นสระนะครับ โอ้ย ลึกสุดยอดเลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ ลึกมากครับ เสียดายที่ ไม่มีใครมาส่งเสริมเป็น จุดท่องเที่ยวนะครับเมื่อกี้ผมก็ยัง เกือบขับรถเลยไปเลยครับ น่าเสียดายมาก เป็นอีกหนึ่งถ้ำที่มีความสวยงามมากครับ
อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบายมากครับภายในถ้ำ โอ้ ท่านผู้ชม ห้องนี้ก็จะเป็นโถงกว้างเลยนะครับ เสียดายไฟฉายไม่มี มืดหน่อยนะครับ ขออภัยครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นโถงกว้างเลยฮะ จุดนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับผม โอเค ดูมองจากมุมนี้สวยมากครับท่านผู้ชม นี่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะฮะ น้ำไม่เคยแห้งเลยเนาะ
ไม่เคยแห้งครับ
ไปจุดต่อไปครับผม จุดนี้ต้องปีนป่ายครับ อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ตอนที่เขามาถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะ สร้างไว้ให้ สวยงามครับผม เพดานถ้ำสูงมากครับจุดนี้ นี่ครับ ไปกันต่อครับ โชคดีครับเจอพี่เขา ไม่งั้นอาจจะไม่กล้าเข้ามาครับคนเดียว นี่ครับ โอเค อันนู้นข้างบนนู้นเดินลุอีกฝั่งได้เลยใช่ไหมครับ
มันต้องปีน
อ๋อ ต้องปีน
เนี่ยไปเกี่ยงนี่ได้นะ ออกไปตัดจากนี้มันต้องปีนหน้าผา
อ๋อ ปีนยากเนาะ
ปีนยากแล้วนี่
อ๋อ ปีนยากอย่าเสี่ยง <laughs> เราไปดู ช่องที่ทะลุไปอีกด้านนะครับ แต่คงจะไม่ปีนถ้ำไปอีกฝั่งเพราะว่า ปีนลำบาก เดี๋ยวนะครับปีก็ปักจุด ครับ
มันลีนน้ำมัน
โอเค เสียหลักครับท่านผู้ชม ทางลื่นครับเมื่อกี้ นี่ โอ้
ตะลุนัวเดี๋ยวแกง
โอ้ยมีจุด ที่สามารถทะลุไปหลังถ้ำนะครับ
มันมีวังน้ำ วังน้ำเชือก
มันเป็น วังมรกตเลยนะ
ใช่ครับ น้ำมันจะแห้ง
จุดนี้ก็ มีวังน้ำนะครับเป็น สระมรกต นะครับ น้ำไม่เคยแห้งนะครับ โอเคพี่ส่องไฟแบบนี้ นี่ครับผม สวยงามครับ ไปกันต่อครับ นี่ฮะ พบแสงสว่างแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ อ๋อ ถ้าเราจะไปปากถ้ำต้องปีนนะ
ปีนเข้ามาเนี่ย
อ๋อ โอเคคงจะไม่เสี่ยงปีนแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มาชม กันแค่ ปากถ้ำพอ
นี่วังน้ำ
นี่ครับ
เป็นวังน้ำที่ว่า ไม่แห้ง ข้างหลัง
นี่ครับท่านผู้ชม ด้านล่างเป็นวังน้ำนะฮะ
วังน้ำเกี้ยว
วังน้ำเขียว เป็น วังน้ำ มรกตครับไม่เคยแห้ง เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับ ถ้าไม่ลืมไฟฉายเรา คงจะได้ภาพสวยๆภายในถ้ำมากกว่านี้ครับ เมื่อเช้าตื่นสายด้วยฮะ ลืมเอาไฟฉายมาซะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะฮะ <laughs> ก็มานั่งพักผ่อนกันหน้าถ้ำ นั่งคุยกับพี่ก็ที่เป็นเจ้าของพื้นที่กันสักหน่อยนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบ่าวครับ
อ๋อพี่บ่าวนะฮะ พี่บ่าวก็เป็นคนในพื้นที่ บริเวณถ้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่บ่าว พูดถึงประวัติถ้ำ ให้เราฟังกันสักเล็กๆน้อยๆนะฮะ <laughs> ถ้ำนี่พี่อายุเท่าไหร่ครับ
40 เรื่อง
อ๋อ40 เรือ ถ้ำนี่ ชาวบ้านคนพบเองหรือว่าคนคุยครับ
อีกคนทำไมคนก็รู้นะว่าขนาด รุนตั้งในรุนพระใจเรา
อ๋อครับ แต่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ตรงนี้
ไม่
อ๋อ จึงก็เลย กับนั่นผู้ใหญ่บ้านก็เลยยกให้เป็นของอุทยาน
อุทยาน
ครับ แล้วก็พี่เขาเล่าให้ฟังว่าถ้ำแห่งนี้เคยมีการมา เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์เป็น10 เรื่องแล้วนะครับ ที่ดังๆเลยก็คือ
ดูวีกัน
The Beach The Beach ครับผม ท่านผู้ชมก็น่าจะพอจะจำกันได้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่องก็คุณใหญ่จอมสลัด
ปืนใหญ่จอมสลัดนะอ๋อเป็นหนังไทยนะ
น้องเคยที่ว่านั่นคือวินัยแกบุตร
อ๋อ
ครับก็พุง
ครับ
ถือว่าวินัยเก้นั่งป่าวินขึ้นจากทะเล
อ๋อครับ โอเค ร่มรื่นสวยงามครับถ้ำแห่งนี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่มีการ พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ จริงๆผมว่ามันก็ อาจจะสวยกว่าหลายๆถ้ำที่ผมเคยไปมานะครับถ้ำแห่งนี้ สวย แล้วก็ ข้างในก็ไม่ร้อนไม่อับ บรรยากาศสบายๆครับ น่าจะมาท่องเที่ยวนะฮะ แต่ถ้า ใครคิดจะมาผมแนะนำให้ พาเพื่อนมาด้วยนะครับ อย่ามาคนเดียว <laughs> เพราะภายในถ้ำก็ ทางเดินบางจุดค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
ลำบาก
เผื่อมีอะไรก็จะได้ช่วยกันทัน โอเคครับผม งั้นก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ หากท่านได้ชมคลิปของผมแล้ว มีความชื่นชอบก็ฝาก กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับครับ